ราศีเมษเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโชคมีลาภในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของดวงชะตาราศีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าจะมีโชคมีลาภอย่างมากมายการเงินการทองนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีเมษนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมาถึงจุดดีท่านจะมีเทวดาฟ้าดินเปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้นเดินไปในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองท่านจะทำอะไรก็จะมีคนให้การสนับสนุนท่านถือว่าชาวราศีเมษนั้นดวงของท่านจะดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 13 ของเดือนเมษายนจนถึงวันที่ 14 ของเดือนพฤษภาคมนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้มาฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของเดือนเมษายนอาทิเช่นในช่วงของวันที่ 1นั้นจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎจึงทำให้ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก่อนที่จะถึงสงกรานต์ดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีเรามาดูในด้านของการงานของท่านว่าเป็นอย่างไรพูดถึงชาวราศีเมษแล้วในเรื่องของการงานนั้นจะมีงานที่ดีจะมีงานที่โดดเด่นทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงอีกต่างหากในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่มีการบกพร่องท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางท่านที่เคยว่างงานก็จะมีงานเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆชาวราศีเมษนั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะเกิดผลดีกับตัวของท่านบางท่านนั้นที่เคยเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายให้การสนับสนุนและมีเจ้านายนั้นรักใคร่ท่านและเป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายด้วยถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็อยู่ในจุดยืนที่ดีถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัวซึ่งเป็นงานของเรานั้นก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีเมษท่านจะลงทุนอะไร ทำอะไรก็จะมีผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านรีบลงทุนได้ ชาวราศีเมษนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวของท่านการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่น ใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องถ้าหากว่า ท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็ถือว่างานก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความรอบคอบทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครท่านทำอะไรก็ทำจนงานของท่านนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะประสบกับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ในเรื่องของการงานบางท่านที่ว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นไม่มีงานทำบ้าง ไปสมัครงานอะไรกับใครก็ไม่ได้ทำในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านยังไม่ดีแต่ผิดกับในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำที่ดีงานที่ท่านทำนั้นจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างชาวราศีเมษในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีรายรับอยู่เรื่อยๆอีกเหมือนกันในช่วงนี้ถึงท่านจะจ่ายบางครั้งท่านก็จะต้องจ่ายโน่นบ้างจ่ายนี่บ้าง ในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้จะมีงาน อะไรอะไรเข้ามาหาท่านและจะมีของใช้ต่างๆที่มีการชำรุดผุพังอันนี้ท่านก็ต้องไปซื้อไปทำให้ดีเพราะฉะนั้นท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรท่านจะมีรายรับเสริมเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้การงานดีงานเงินก็ดีจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่เดือดร้อน ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ท่านไม่อยากได้ก็คือไม่อยากได้แต่สิ่งที่ท่านทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีๆทางนั้นการเงินการงาน ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับ ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาเรียกว่าเงินทองนั้นหาได้ง่าย ไม่ได้หายากเลยชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนขยันอยู่แล้วท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในช่วงนี้ใครเห็นใครก็ชื่นชมในเรื่องของดวงชะตาของท่าน ชาวราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินดีเรามาดูในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีเมษนั้น ในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนนั้นได้ร่ำได้รวยได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองก็เพราะโชคลาภของท่านนี่แหละนั่นก็คือท่านยิ่งขยันทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาก็เปรียบเสมือนท่านมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันดวงของท่านนั้น ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็จะมีงานทำอยู่เรื่อยๆจะมีลูกน้องและมีบริวารเข้ามาให้การสนับสนุนท่าน ท่านจะได้ดิบได้ดีจะได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือบางครั้งอาจจะได้เป็น เจ้านายที่เรียกว่ามีคนให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการงานถึงจะมีการเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง ในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนที่มีความมานะอดทน ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะทำโดยที่เรียกว่าไม่เคยรังเกียจรังกลใครถ้าหากว่าทำงานส่วนรวมท่านก็ทำได้ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่า มีความมานะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครใครจะทำอะไรก็ช่วยเหลืออยู่เสมอชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนใจดีอีกต่างหากในเรื่องของการสังคมต่างๆท่านชอบช่วยเหลืออยู่แล้วในเรื่องของการงานดีการเงินดีโชคลาภก็มีนะเรามาดูในด้านของความรักความใคร่ของชาวราศีเมษกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ความรักความใคร่ของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันได้ ไม่เจ้าแง่แสนงอนท่านจะพูดอะไรทำอะไรก็ปรึกษากันได้ดีการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีนี่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือไปใต้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอย สนับสนุนท่านอยู่ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในเรื่องของการเสี่ยงลาภก็ให้ท่านลองดูได้ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินโชคลาภนั้นยังมีเข้ามาหาท่านชาวราศี <coughs> เมษนั้น ชาวราศีสิงห์นั้นก็ ชาวราศีเมษนั้นก็ถือว่าดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนเมษายนนี้ชาวราศีเมษนั้นจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะดีจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้นจะมีโอกาสได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นดวงของท่านนั้นมาแรง จะทำอะไรหยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจท่าน ในเรื่องของอุบัติเหตุถือว่าในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ก็ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีบางสิ่งบางอย่างย่อมจะเกิดขึ้นและบางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เราทำนายดูนั่นก็ถือว่าเราทำนายโดยส่วนรวมย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าเราประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่ประมาท ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีการเงินการทองดีสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมษในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่ท่านมีโอกาสทองได้ไฟฟ้าได้หยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของโชคลาภก็จะพอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขอให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจทำแล้วจะเกิดผลดีกับตัวของท่านทางนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี